มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เนี่ยละเพื่อนนี่มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าถึงกับไม่ทนนะคะเกิดอีหยังขึ้นสำหรับทางด้านบ่าวตุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็คือสิพากันรู้จักเพิ่นดีนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องเอิ้นมาสำหรับในวันนี้นะคะถือว่าเป็นวันดีเป็นวันมงคลอีกหนึ่งวันนะคะสำหรับในมื้อนี้ค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะเพิ่นนี่มีการอ่านี่ละนะคะทำบุญแจกข้าวนะคะหาทางด้านพ่อสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ละนะคะว่ากันว่าในมื้อนี้นะคะมีรถแห่ทั้งหมด ยี่สิบ คันนะคะแล้วก็บวกกับอ่ายามมื้อแลงนะคะยามยามมื้อแลงมีคณะหมอลำเทิงเบิดสามคณะด้วยกันค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็หมอลำเพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นมาเป็นหมอลำลูกหลานนะคะของยาสุภาพนี่ล่ะนะคะนี่ล่ะได้มีการมาทำการแสดงนะคะสำหรับค่ำคืนนี้อยู่ที่บ้านแพงโกสุมพิสัยนะคะเอานี่แหละค่ะพี่น้องเอิ้นว่าสำหรับบรรยากาศนะคะในช่วงบ่ายกะว่ามวนแล้วนะคะรถแห่ตั้งยี่สิบคันค่ะพี่น้องหลายคนบอกว่า เพิ่นเพิ่นร้องจั่งใดหือนะคะเพิ่นสลับกันร้องผู้ละเพลงบ่นะคะหรือว่าจั่งใดอันนี้ก็บ่บ่ทราบคือกันค่ะพี่น้องนะคะว่าเพิ่นไปในลักษณะจั่งใดแอดมินก็ได้เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดนะคะแค่แป๊บเดียวนะคะแค่แป๊บเดียวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจากที่ได้เบิ่งบรรยากาศแล้วนี่โอ้โหเรียกได้ว่าคลึกครื้นมากๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกะจัดหนักจัดเต็มบักคักค่ะพี่น้องได้มีการขึ้นร้องนะคะทำการแสดงบนรถแห่เนาะพี่น้องเนาะเอากับที่ว่าสุดยอดจริงๆนะคะแล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง ล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านบ่าวตุ้ยนะคะบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นี่ล่ะเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะเคลื่อนไหวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นะคะนี่ล่ะสำหรับบ่าวตุ้ยเพิ่นบอกว่าจังไดนะคะเพิ่นบอกว่า มีคนบางกลุ่มที่ชอบว่าข่อยคือบ่ทายบ่เว้าบ่หาอีหล่า โปรดเข้าใจผมนะครับว่าผมไม่ได้อยู่ใกล้น้องเลยเพราะต้องไปทำหน้าที่อีกวงแต่ทุกครั้งถ้าผมมีโอกาสผมจะตามถ่ายน้องให้ถึงที่สุด เท่าที่จะมีโอกาส อ่านี่เพิ่นก็บอกว่า ก็ยังชื่นชมและรักน้องไม่ได้น้อยกว่าพวกคุณบอกได้คำเดียวน้องน่ารักมากทำตัวน่ารักทักทายตลอดอุ๋งอิ๋งไม่เคยเปลี่ยนไปในสายตาผมน้องมาวันแรกเป็นยังไงทุกวันนี้ก็ยังน่ารักเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเสมอต้นเสมอปลายทักทายสวัสดีตลอดถ้าเจอ ใครที่ยังคิดลบกับผมมาตลอดหรือเข้าใจอะไรผมผิดหรือเพิ่งมาติดตามก็ขอให้มาย้อนดูหรือฟังความหลายๆด้านพิจารณาด้วยนะครับ อย่าเพิ่งอคติวันนี้อีหล่าสนุกสุดๆอุ๋งอิ๋งพันนะพี่น้องเป็นจังได นี่ล่ะเรียกได้ว่าสำหรับทางด้านบ่าวตุ้ยก็ถึงกับบททนค่ะพี่น้องหลังจากที่อ่านี่ล่ะเพิ่นได้เห็นกลุ่มบางกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ได้คิดลบๆต่อทางด้านบ่าวตุ้ยเพิ่นก็อ่าอาจจะมีการคอมเมนต์นะคะอาจจะมีการปั่นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะว่าจั่งใดแน่นะคะก็พากันบอกว่าบ่ค่อยเห็นบ่าวตุ้ยไปถ่ายอุ๋งอิ๋งบ่ค่อยเห็นบ่าวตุ้ยเว้านำอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหมนะคะแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าคุณไม่ได้ค่อยได้เห็นอย่างแน่นอนนะคะเพราะอะไรสำหรับทางด้านบ่าวตุ้ยค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่ใกล้ชิดอุ๋งอิ๋งแล้วก็ที่สำคัญเพิ่นบ่ได้อยู่ในวงหนึ่งนะคะตอนนี้เพิ่นไปอยู่ที่วงสองเพิ่นไปประจำการทำหน้าที่อยู่ที่วงสองคันคนที่บอกว่าไม่ค่อยได้เห็นบ่าวตุ้ยถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าคุณต้องไม่ค่อยได้เห็นอย่างแน่นอนนะคะถึงแม้ว่าสิเป็นคนที่แบบติดตามอ่าบ่าวตุ้ยคักจั่งซี้แหมคนที่แบบเป็น เอฟ ซี บ่าวตุ้ยจั่งซี้นะคะสิว่าจั่งใดล่ะนะคะก็เพิ่นก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าอุ๋งอิ๋งกับบ่าวตุ้ยบ่ได้อยู่วงนำกันเนาะพี่น้องเนาะแม้กระทั่งศิลปินที่อยู่ในวงเดียวกันโอกาสที่จะได้เจอกันก็ถือว่ายากมากๆนะคะเพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบอยู่เต็นท์ไผเต็นท์มันค่ะพี่น้องแยกกันแต่งหน้าแต่งตัวกันไปนะคะบ่ได้แบบมีเวลามาพบปะทักทายกันนะคะสำหรับบ่าวตุ้ยเพิ่นก็ไปเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นอยู่ประจำการอยู่ที่วงสองนะคะเอิ้นว่าสำหรับบ่าวตุ้ยค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิว่าจั่งใดล่ะฮักแล้วก็เอ็นดูทุกคนเนาะพี่น้องเนาะรักและก็เอ็นดูทุกคนยิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะยิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเพิ่นก็บอกอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะน่ารักเหมือนเดิมเอิ้นว่าเสมอต้นเสมอปลายเวลาที่พ้อเฮากะยกมือไหว้อยู่ตลอดวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมแล้วบ่าวตุ้ยก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งไม่เคยเปลี่ยนไปในสายตาผมนะคะน้องน่ารักมากๆนะคะน้องน่ารักมากๆนะคะนี่ละเอิ้นว่าทำตัวน่ารักเหมือนเดิมวันทองนะคะแล้วเพิ่นก็ยังบอกอีกนะคะว่าผมก็ยังชื่นชมและรักอุ๋งอิ๋งไม่น้อยกว่าพวกคุณนะคะนี่คือคำบอกของบ่าวตุ้ยค่ะพี่น้องนะคะนี่คือคำบอกของบ่าวตุ้ยนะคะแล้วสำหรับในวันนี้สำหรับท่านนั้นบ่าวตุ้ยก็ได้มีการถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งลงแบบรัวๆเลยนะคะสำหรับในมื้อนี้หลายคนก็คือสิแบบได้เห็นอุ๋งอิ๋งในช่องบ่าวตุ้ยหลายเพราะว่าเพิ่นแบบถ่ายลงแบบรัวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วอ่านี่ล่ะนะคะบางคนก็บอกว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยเห็นบ่าวตุ้ยถ่ายอุ๋งอิ๋งคุณจะเห็นได้อย่างไรนานๆทีบ่าวตุ้ยกับอุ๋งอิ๋งจะได้เจอกันครั้งอย่างนี้ล่ะสำหรับงานในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าต้องมีการรวมตัวศิลปินสาวน้อยหนึ่งนะคะแอดมินต่างๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นจากสาวน้อยหนึ่งหรือว่าจากสาวน้อยสองนะคะแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าวันนี้หลายคนก็สิเดินทางไปที่โดม นะคะ แล้วเป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้องนะคะบ่าวตุ้ยเพิ่นก็ต้องเดินทางไปแล้วการเดินทางไปครั้งนี้พ้ออีหล่าอุ๋งอิ๋ง แล้วพอพ้ออีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ได้มีการจับกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาฟ้าวถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งลงรัวๆเนาะพี่น้องเนาะเอิ้นว่าสำหรับบ่าวตุ้ยได้มีการอ่าแชร์ได้มีการโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ยามมื้อเช้าพู้นล่ะค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นตอนที่อ่าอุ๋งอิ๋งนะคะแล้วก็บอสโจแล้วก็ย่าสุภาพแล้วก็ญาติๆจั่งซี้แหมแบบถ่ายรูปร่วมกันนะคะสำหรับบ่าวตุ้ยเพิ่นก็ได้โพสต์ถึงอุ๋งอิ๋งอยู่บ่อยๆนะคะถ้ามีโอกาสนะคะได้ได้พ้อได้เห็นจั่งซี้แหมเอิ้นว่าเพิ่นก็เว้าอยู่เสมอนั่นล่ะค่ะพี่น้องว่าอ่าผมก็จะถ่ายให้ถึงที่สุดนะคะนี่ล่ะบัดทีนี้มื้ออื่นนี้ก็บ่รู้คือกันเดะว่าบ่าวตุ้ยกับอุ๋งอิ๋งนะคะสิแบบได้อยู่นำกันอีกบ่จั่งซี้แหมนะคะคันบ่ได้อยู่นำกัน เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็สิบ่ได้เห็นบ่าวตุ้ยเพิ่นเพิ่นมาถ่ายอุ๋งอิ๋งเดะนะคะแต่สำหรับในวันนี้เรียกได้ว่าอัปโหลดคลิปวิดีโอรัวๆเลยมีแต่อุ๋งอิ๋งอ่อยต่อยค่ะพี่น้องนะคะสุดยอดจริงๆเนาะพี่น้องเนาะเอากันนั่นนะคะพี่น้องก็ถือว่าบ่เป็นตาเอาไปเป็นดราม่าแล้วก็บ่เป็นตาคอมเมนต์นะคะสำหรับคนที่คอมเมนต์เพิ่นน่าสิเพิ่งติดตามบ่หรือว่าอิหยังจั่งใดนะคะเอานั่นล่ะนะคะที่หลายคนบอกว่าบ่ค่อยได้เห็นบ่าวตุ้ยเขาไปบอกกับอุ๋งอิ๋งนะคะคุณแบบอยู่ใกล้ชิดบ่าวตุ้ยขนาดนั้นเลยบ่นะคะเพิ่นสิถ่ายให้เห็นอยู่ติแบบเวลาที่อุ๋งอิ๋งกับบ่าวตุ้ยแบบได้อยู่นำกันนะคะบ่าวตุ้ยเพิ่นสิถ่ายให้เห็นอยู่ติให้เบิ่งอยู่ติเนาะพี่น้องเนาะมันก็เป็นเบื้องลึกเบื้องหลังวันเถาะนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะก็น่ารักกับทุกคนเสมอนะคะเอานั่นล่ะค่ะพี่น้องก็ถือว่าชัดเจนแล้วนะคะก็ถือว่าชัดเจนแล้วก็คือสิเคลียร์ก็คือสิจบสำหรับอ่านี่ล่ะเรื่องเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็สวัสดีค่ะ